พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับหลายๆ ครั้งนะฮะเวลาที่พลได้เจอกับแฟนๆรายการ จะมีคำถามหนึ่งครับที่มักจะถูกถามเสมอเลย นั่นก็คือว่าพลไปเรียนทำอาหารที่ไหนเรียนทำอาหารอะไรมาบ้างนะครับ อยากจะสารภาพนะครับว่าไม่ได้เรียนอะไรมาเยอะแยะมากมาย จะมีก็แค่เบสิกของการทำอาหารคาวหวานทั่วๆไปเท่านั้นแหละครับก็เลยมีคำถามต่อมานะครับว่าแล้วที่ทำรายการมา3 ปีกว่าเมนูที่ทำออกมามากกว่า1,000 เมนูเนี่ยไอเดียสร้างสรรค์เหล่านั้นมาจากไหนจริงๆแล้วนะครับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จากการอ่านการดูการพบเห็นการได้ค้นคว้าหรือแม้กระทั่งการเดินทางครับซึ่งเมนูในวันนี้เนี่ยครับก็เก็บเกี่ยวมาจากประสบการณ์ที่ได้พบได้เจอนี่แหละครับแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันในทุกเมนูเมนูในวันนี้มีกลิ่นอายสัมผัสของเอเชียซ่อนอยู่ครับจะเป็นเมนูอะไรกันบ้างเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับสัมผัสแบบเอเชียสัมผัสแรกที่พลจะนำมาฝากนะครับเป็นอาหารที่มีกลิ่นอายแบบมาเลนะฮะก็จะเป็นเมนูผงกะหรี่ครับปกติแล้วถ้าเกิดพูดถึงพวกผัดผงกะหรี่แบบบ้านเราที่นิยมทานกันเราจะคุ้นเคยกับแบบที่มีไข่ข้นๆใช่ไหมครับมีส่วนประกอบของน้ำพริกเผาอยู่ในนั้นเล็กน้อยนะฮะอันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับอร่อยพลชอบง่ายๆดูสะอาดสะอาดและรสชาติก็คลีนๆนะครับผัดผงกะหรี่แบบนี้ใช้อย่างเดียวเลยครับกะทิส่วนประกอบอื่นๆนะครับสำหรับเครื่องเทศอย่างเดียวเลยนะฮะก็จะเป็น ตัวผงกะหรี่นะครับใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะครับ ปรุงรสหวานนะฮะช้อนชาเดียวพอแล้วนะฮะ น้ำส้มสายชูครับจะมีออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงเราใช้ทั้งหมด2ช้อนชาน้ำปลาเราก็เลือกน้ำปลาอย่างดีนะครับผมใช้แค่2ช้อนชาพอแล้วครับพอใส่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราผสมกันไว้ได้นะฮะคนๆไว้ได้เลยให้เป็นตัวซอสปรุงรสส่วนผักที่เราจะใช้นะครับผมจะใช้หอมใหญ่นะฮะก็ใช้ประมาณครึ่งลูกนะครับผมจะหั่นเป็นเส้นๆนะครับ ขิงช่ายเราก็เด็ดเป็นใบๆนะครับส่วนก้านก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับขิงผมใช้ประมาณ1ช้อนชานะครับเราซอยเขาเป็นแว่นๆก่อนก็ได้ กระเทียมครับ ส่วนกุ้งนะครับเราก็ปอกเปลือกทำความสะอาด และในการทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับผมเลือกใช้น้ำมันรำข้าวเพราะว่าเขาจะไม่มีรสไม่มีกลิ่นก็จะทำให้ได้รสชาติและก็กลิ่นหอมของสมุนไพรเครื่องเทศได้อย่างชัดเจนนะครับที่สำคัญนะครับก็ยังมีสารดีๆอย่าง oryzanol นะครับที่เพิ่มคุณค่าให้กับเมนูนี้ด้วยนะครับผมใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะครับในขณะที่อุ่นน้ำมันนะฮะให้เขาค่อยๆร้อนไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับโขกขิงแล้วก็กระเทียมครับ พอแหลกดีแล้วนะครับ เราก็นำมาใส่ในน้ำมันเลยครับ แป๊บเดียวฮะกลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็ลงกุ้งได้เลยครับ เรากลับด้านเขานิดหนึ่ง ครับ ตัวน้ำซอสของเราเนี่ยนะฮะ ผมใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เร่งไฟครับ หอมใหญ่นะครับถ้าเผื่อเราอยากให้นุ่มๆเราใส่ตอนนี้เลยถ้าเผื่อเราอยากจะให้กรอบหน่อยเราใส่ช่วงหลังหน่อยนะครับอ่ะผมใส่ตอนนี้เลยละกันส่วนหนึ่งเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งผมแยกไว้ใส่ตอนหลังนะครับเราจะได้มีหอมใหญ่2ระดับ พอซอสข้นขึ้นนะฮะลักษณะนี้ใช้ได้แล้วเห็นไหมครับว่าสีของเขาก็จะเข้มขึ้นในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกมันด้วยเพราะว่าเรามีส่วนประกอบของกะทินะครับผมใส่ครึ่งช่ายลงไปนะครับ แล้วก็หอมใหญ่ที่เหลือครับ ปิดไฟเลยครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยใบผักชีสวยๆนะครับเล็กน้อยเรียบร้อยแล้วครับแล้วนี่ก็คือเมนูที่มีกลิ่นอายแบบเอเชียเมนูแรกที่ผมนำมาฝากนะครับอีกรูปแบบหนึ่งของผัดผงกะหรี่กับกุ้งผัดผงกะหรี่ครับ ผมเป็นคนชอบอาหารแนวสไตล์เวียดนามนะฮะเพราะเราจะรู้สึกว่าดีต่อสุขภาพผักเยอะๆนะครับและหนึ่งในเมนูของเวียดนามที่ผมเชื่อว่าทั่วโลกเนี่ยชอบแล้วก็รู้จักดีนั่นก็คือปอเปี๊ยะสดนะครับซึ่งเราจะใช้เทคนิคของเวียดนามเนี่ยนะครับในการทำปอเปี๊ยะสดแต่เราจะมาใส่ไส้ที่เรียกว่าหลากหลายขึ้นแล้วกันนะครับผมจะใส่ไส้กุ้งนะครับซึ่งกุ้งผมจะไปปรุงรสกับคาจั่นแล้วก็จะเสิร์ฟกับมะม่วงดิบแบบไทยด้วยครับและแถมจะทำน้ำซอสที่ทำจากมะม่วงสุกนะครับผลตั้งชื่อเรียบๆเนี่ยครับว่าปอเปี๊ยะกุ้งย่างกับซอสมะม่วงครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาย่างตัวกุ้งก่อนแล้วกันนะฮะในตัวกุ้งนี่ก็ ผมเสียบไม้นิดนึงนะครับให้ตัวเขายืดตรงๆเวลาที่เรานำไปย่างเขาจะได้ไม่งอเราโรยน้ำมันนิดนึงนะครับจะใช้แปรงทาก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาย่างแล้วสีจะได้สวยนะครับเครื่องเทศคาจั่นนะครับเป็นเครื่องเทศสไตล์แบบพวกอาหารนิวออร์ลีนเขาจะใช้กันเยอะนิวออร์ลีนลุยเซียนานะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะฮะเขาเคล้าให้เขานั่นกันไปในขณะเดียวกันกระทะ ตั้งไว้เลยนะครับถ้าเริ่มร้อนแล้วเราก็นำกุ้งลงไปย่างเลยครับ เราใช้ไฟกลางๆนะครับย่างด้านละประมาณ1นาทีนะครับ แล้วเราก็พลิกด้านครับพอสุกแล้วนะครับผมก็นำออกมาพักให้เย็นลงครับจะสังเกตนะครับว่าชื่อของเมนูเนี่ยผมเรียกว่าปอเปี๊ยะกุ้งย่างนะครับแต่การย่างของผมเนี่ยไม่ได้ย่างบนเตาถ่านแต่ อย่างใดนะครับเพราะว่าเราสามารถย่างบนกระทะได้ครับและเราก็ได้กลิ่นที่หอมไม่แตกต่างกับการย่างบนเตาถ่านนะครับแต่ที่สำคัญถ้าเผื่อเราต้องการให้การย่างของเราง่ายขึ้นเนี่ยครับก็ต้องเป็นกระทะนอนสติ๊กนะครับซึ่งเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดก็ง่ายนะครับพวกน้ำซอสหรืออะไรที่อยู่บนกระทะเนี่ยครับจะไม่ติดนะฮะลูดแป๊บเดียวก็ออกแล้วนะครับแต่ที่สำคัญก่อนล้างคุณผู้ชมพักให้กระทะเย็นลงเล็กน้อยครับจะทำให้ผิวเคลือบของเขาเนี่ยมีอายุที่นานขึ้นอ่ะสำหรับตัวกุ้งนะฮะผมยังจะไม่ดึงไม้ออกตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นๆนะครับมาดูตัวไส้ที่เราจะใส่กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับแตงกวานะครับผมจะไม่เอาไส้นะฮะพอเราหั่นออกมาถึงตัวไส้นะครับเราก็จะหยุดครับ กุ้งพลเย็นแล้วนะครับเราก็ดึงไม้ออกได้ครับ โอเคกุ้งเรียบร้อยแล้วผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวซอสเดี๋ยวเรามาทำตอนหลังเพราะซอสง่ายมากๆไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาห่อแป้งปอเปี๊ยะกันก่อนละกันแผ่นแป้งที่เราจะใช้นะครับทำจากแป้งข้าวเจ้านี่แหละครับแล้วก็มีแป้งมันเล็กน้อยนะฮะเขาจะมีลักษณะเป็นแผ่นใสๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะดูบางๆแบบนี้แข็งๆแบบนี้เดี๋ยวพอไปโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะนุ่มขึ้นเองนะครับเวลาที่จะทำเนี่ยนะครับผมจะใช้ผ้าสะอาดนะครับ ชุบน้ำหมาดๆฮะ ผืนหนึ่งเอาไว้คุมปอเปี๊ยะนะครับอีกผืนหนึ่งเนี่ยครับเอาไว้รองเขียงครับตอนที่เราห่อถ้าเกิดเขามีความชื้นอยู่ด้วยตลอดเวลาเนี่ยนะครับแป้งเขาจะม้วนง่ายครับแป้งเราจะต้องเอามาแช่น้ำครับแป๊บเดียวเขาก็นุ่มแล้วนะครับแช่ทีละแผ่นก็ได้พอใบเมี่ยงของเรานุ่มแล้วนะฮะวางลงบนผ้าเนี่ยครับที่มีน้ำหมาดๆครับใบโหระพาหอมๆ สัก2ใบก็ได้นะครับพับข้างเข้ามาครับเข้ามาตรงกลางเลยครับประมาณนี้นะครับแล้วผมก็พับด้านนี้ เสร็จแล้วนะครับผักลงไปเลยครับทีละอย่างแครอท แตงกวา มะม่วง ไควาเละไควาเละนี่เป็นต้นกล้าอ่อนนะครับกล้าอ่อนของหัวไชเท้าเนี่ยนะฮะ ใส่ครบทุกอย่างแล้วถึงค่อยวางกุ้งลงไปเป็นอย่างสุดท้ายครับกุ้งลงไปอยู่ตรงกลางครับแล้วเราก็รีบพับครับก่อนที่แป้งเขาจะแห้งนะครับ ม้วนออกมาก็จะได้เป็นแท่งอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ความสวยงามนะครับใบโหระพาก็จะคลุมอยู่ด้านนอกแล้วเราก็รีบเอามาใส่ไว้ในผ้าของเราเนี่ยครับที่มีน้ำหมาดๆปิดไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแห้งครับมาถึงตัวน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มมะม่วงง่ายๆเลยครับเราใช้มะม่วงสุกนะครับก่อนที่จะหั่นมะม่วงนะครับผมจะใส่ส่วนประกอบอย่างอื่นลงไปก่อนนะครับอ่ะเริ่มจากน้ำผึ้งใช้ประมาณ1ช้อนชาครับผม มัสตาร์ด สัก1ช้อนชาครับ น้ำมะนาวเราใส่1ช้อนโต๊ะนะครับก็ประมาณลูกหนึ่งเนี่ยครับทั้งลูก เกลือนิดนึงเหตุผลที่ผมใส่ทุกอย่างลงไปก่อนนะฮะมะม่วงเป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่ามะม่วงเขาเปลี่ยนสีง่ายมะม่วงใช้ประมาณ100 กรัมนะครับ ทุกอย่างลงไปในเครื่องแล้วที่เหลือไม่มีอะไรฮะ ซอสมะม่วงนะครับอยากจะบอกว่าทำวันต่อวันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ผ่านความร้อนคือถ้าเกิดซอสตัวนี้คุณผู้ชมเอาไปผ่านความร้อนเนี่ยสีจะไม่สวยอย่างนี้นะครับพร้อมแล้วครับเรามาจัดจานสวยๆแล้วเดี๋ยวหั่นปอเปี๊ยะที่เราพักไว้ดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบๆง่ายๆนะฮะแล้วก็มีกลิ่นอายของเวียดนามมีความเป็นไทยมีความเป็นฝรั่งเข้ามานิดๆนะครับและนี่ก็คือเมนูปอเปี๊ยะกุ้งย่างกับซอสมะม่วงที่พลนำมาฝากครับ วันนี้ผมจะทำก๋วยเตี๋ยวสไตล์เวียดนามนะฮะจะทำเฝอครับแต่เฝอของผมเนี่ยจะเป็นในเวอร์ชั่นที่ประยุกต์มานิดนึงนะครับโดยที่ว่าเราจะใช้เส้นพาสต้าแทนนะครับและเมนูนี้ก็คือพาสต้าเฝอเนื้อครับเนื้อนะฮะส่วนที่เราใช้เป็นเนื้อสันในนะครับอันนี้นะครับใส่ลงไปในน้ำสต๊อกนะครับซึ่งน้ำสต๊อกอันนี้ก็เป็นน้ำสต๊อกเนื้อเช่นเดียวกันนะครับใส่อบเชยลงไป1ก้านครับผม แล้วก็มีโป๊ยกั๊กนะครับ อันนี้เป็นลูกกระวานเขียวนะครับสีเขียวอันนี้ครับเขาจะมีกลิ่นหอมเขาเรียก green cardamom นะครับแต่กลิ่นหอมเขาจะออกมาไม่ได้นะครับถ้าเกิดสมมติเราไม่บีบเขาให้แตกเพราะเม็ดเขาอยู่ด้านในนะครับผมก็จะใส่ลงไปครับแล้วก็มีขิงนะครับขิงก็ง่ายๆครับหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นแว่นก็ได้นะครับ ใส่ลงไปในน้ำซุปของเรา ปรุงรสด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตั้งไฟเลยครับพอน้ำซุปเริ่มที่จะเดือดนะครับตักเนื้อออกมาเลยครับไม่ต้องกังวลนะครับข้างในยังอาจจะไม่ได้สุกดีมากแล้วเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยเราจะสไลด์เนื้อเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ราดซุปร้อนๆลงไปอีกทีหนึ่งด้วยนะครับใช้ฟอยล์นะครับ ปิดเข้าไว้แบบนี้ให้ความร้อนระอุไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเคี่ยวต่ออีกประมาณ1นาทีนะฮะให้รสชาติของสมุนไพรและเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปเนี่ยนะครับลงไปอยู่ในน้ำสต๊อกของเรานะครับเรียบร้อยแล้วครับยกออกมานะฮะ ผมใช้ผ้าขาวบางกองเนื่องจากว่าอยากให้ตัวน้ำซอสของเราเนี่ยมีความใสนะครับพวกเศษเนื้อหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็จะไม่ลงไปผมนำกลับมาตั้งไฟนะครับระหว่างที่เรารอให้น้ำซุปเนื้อของเราเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เส้นที่ผมจะใช้เป็นเฟตตูชินี่ครับเอามาใช้แทนเส้นเฝอที่จะมีลักษณะคล้ายๆเส้นเล็กของบ้านเรานะครับสาเหตุที่ผมเลือกเฟตตูชินี่ด้วยความที่ว่าเส้นเขาจะแบนนิดนึงครับคุณผู้ชมยาวคล้ายสปาเกตตี้จะแบนกว่านะฮะทำให้ลักษณะตัวเส้นเนี่ยคล้ายกับเส้นที่ใช้ในเฝอนะครับแต่แน่นอนแตกต่างกันแน่นอนแตกต่างกันด้วยอะไรเนื้อสัมผัสเนี่ยนะครับถ้าเปิดเป็นเส้นของเฝอธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่สามารถต้มให้เป็นระดับ al dente แต่พาสต้าเนี่ยสามารถเป็นระดับ al dente ได้เวลาทานก็รู้สึกว่าหนึบๆหนับๆนะครับแล้วครับจากน้ำซุปที่เราใส่ลงไปเนี่ยนะครับผมจะทำประมาณ4ที่ซึ่งจะใช้เส้นพาสต้าประมาณ180 กรัมนะครับสำหรับเวลาที่ใช้ในการลวกเส้นนะครับปกติแล้วถ้าเราจะลวกให้ได้ระดับ al dente นะครับเราใช้7นาทีครับแต่วันนี้ผมจะลดลงมาให้เหลือแค่6นาทีครึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอะไรงั้นเส้นจะไม่แข็งไปหรอไม่แข็งไปหรอกครับเพราะเวลาที่เราเสิร์ฟเราก็จะใส่น้ำซุปร้อนๆลงไปใช่ไหมครับตัวความร้อนจากน้ำซุปก็จะทำให้เส้นสุกขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับเมื่อเวลาที่เรารับประทานเราก็จะได้เส้นที่มีความหนึบกำลังดีทีเดียวครับน้ำซุปของผมเดือดแล้วนะครับเราเริ่มจับเวลาได้เลยตั้งแต่เส้นลงไปครับ ระหว่างที่เราลวกเส้นนะครับซอยหอมใหญ่บางๆครับเราซอยต้นหอมที่เราจะเอาไว้ใช้โรยหน้านะครับ และที่สำคัญเราซอยผักเสร็จแล้วเราอย่าลืมชิ้นเนื้อของเรานะครับ นี่ฮะชิ้นเนื้อที่เราพักไว้ด้านในยังไม่สุกดีนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปราดอีกทีหนึ่งครับ เอาละเรียบร้อยครับในขณะเดียวกันเส้นของผมก็ใช้ได้แล้วครับ ตักเส้นออกมาพักไว้ ไม่ต้องล้างน้ำเย็นนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่จัดลงจานสวยๆครับ ถ้าคุณผู้ชมเกรงว่าเนื้อจะดิบเกินไปเนี่ยครับเราราดน้ำซุปร้อนๆลงบนเนื้อ คนเวียดนามทานก๋วยเตี๋ยวก็จะต้องมีผักด้วยเยอะๆนะฮะคนไทยก็ควรจะตามเขา <laughs> เอาละครับเรียบร้อยแล้วเมนูนี้น่ารับประทานทีเดียวมีกลิ่นอายของเอเชียแบบเวียดนามด้วยนะครับพาสต้าเฝอเนื้อครับ หวานๆกันบ้างดีกว่าแต่ยังมีกลิ่นอายของความเป็นเอเชียนะครับเพราะว่าพลจะใส่มะพร้าวลงไปครับคุณผู้ชมคุ้นเคยกับคุกกี้แบบหนึ่งไหมครับเขาเรียกว่าทิวเล่นะครับทิวเล่จะเป็นคุกกี้แบบว่าที่บางๆเป็นแผ่นแล้วโค้งๆงอๆนะครับปกติแล้วจะมาในรสชาติของวานิลาแล้วก็จะใส่ถั่วอัลมอนด์แต่เราจะมาทำให้เป็นรสชาติของช็อกโกแลตแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปแทนนะครับเพราะฉะนั้นพลก็เลยขอเรียกคุกกี้ตัวนี้ว่ากระเบื้องมะพร้าวโกโก้แล้วกันนะครับเวลาที่เราจะทำคุกกี้แบบนี้นะครับเราจะใช้แต่ไข่ขาวนะครับใช้ทั้งหมด3ฟองนะครับแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะฮะใส่ลงไปได้เลยเพราะว่าผมจะไม่ได้ตีเขาให้ฟูนะฮะแค่ตีให้เข้ากันอย่างเดียวใส่กลิ่นมะพร้าวลงไปเล็กน้อยครับต้องเยอะมากนะฮะประมาณสัก1ช้อนชาใช้ได้แล้ว ในช่วงพักเราคนให้เขาเข้ากันพอแล้วครับแค่นี้ครับส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวกของแห้งทั้งหลายนะครับเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับผมใช้ทั้งหมด65กรัม เราก็ใส่ที่ร่อนไว้เลย อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะครับก็จะช่วยทำให้เขากรอบใส่ประมาณครึ่งช้อนชาครับ เกลือสักหยิบมือครับ จะเป็นรสช็อกโกแลตไปไม่ได้เลยถ้าเกิดเราไม่ใส่ผงโกโก้นะครับผงโกโก้เนี่ยมันคือช็อกโกแลตหรือเปล่าเนาะใช่ฮะมันคือส่วนหนึ่งของช็อกโกแลตนี่แหละครับเพราะว่ามันทำจากเมล็ดโกโก้นั่นเองนะครับเวลาที่เราอยากให้คุกกี้เราอร่อยนะครับมีส่วนผสมของโกโก้เราก็ต้องเลือกโกโก้ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับโกโก้ที่พลใช้เนี่ยจริงๆแล้วเขามี2สีนะครับสีอ่อนสีเข้มนะฮะวันนี้เราจะใช้เลือกตัวที่สีเข้มเพราะนอกจากรสชาติของโกโก้แล้วนะครับวันนี้พลอยากได้สีที่ค่อนข้างจะเข้มด้วยนะครับพลใช้ประมาณเนี่ยครับ ช้อนพูนๆหรือประมาณ5กรัมครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ร่อนให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่ส่วนประกอบของแห้งนะครับลงในไข่ที่เมื่อกี้เราพักไว้ แล้วก็ตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน เข้ากันแล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะฮะต่อมานะครับเนยละลายระวังนะครับห้ามร้อนนะฮะอุ่นๆได้ ผมจะใส่มะพร้าวฮะมะพร้าวแบบนี้คุณผู้ชมหาซื้อตามร้านขายส่วนประกอบทำขนมทำเบเกอรี่ได้นะครับส่วนประกอบเรียบร้อยแล้วครับคุกกี้ตัวนี้ใช้เวลาในการอบไม่นานครับแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะอันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีเอลอนที่เป็นกระเบื้องแบบนั้นเนี่ยนะฮะผมก็จะใช้ rolling pin ก็คือไม้ที่เราใช้คลึงแป้งแทนนะครับ เข้าเตาอบประมาณ5นาทีครับ อาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมผมเข้าเตาอบไปก่อนถาดเดียวเราอยากให้เขามีเวลาเหลื่อมกันจะได้ไม่สุกพร้อมกันเพราะว่าเวลาที่เราเอาออกมาเราต้องใช้ความรวดเร็วนิดนึงในการที่ทำให้เขาโค้งครับ พอเราเสร็จถาดนี้นะฮะกำลังจะเข้าถาดนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเนี่ยฮะลักษณะประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ ผมจะวางเขาไว้บนถาดอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าพอถาดเขาร้อนเขาก็ยังจะไม่แข็งดีนะครับแล้วเอาเนี่ยฮะค่อยๆช้อนขึ้นมานะครับเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำรีบวางลงบนนี้ครับแล้วให้เขาโค้งตาม ถ้าเผื่อเราไม่วางตอนที่ยังร้อนอยู่เนี่ยนะครับจะแห้งครับ เราต้องทำงานอาศัยกับความไวนะฮะออกมาเราก็จะได้คุกกี้อย่างนี้ยังอบไม่หมดนะครับสูตรที่เมื่อกี้เราทำต้องบอกว่าได้เยอะมากๆแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะตัวนี้เนี่ยถ้าเราเก็บในกล่องสูญญากาศเก็บไว้ได้เป็นสัปดาห์ทีเดียวครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าต้องระวังมันแตกครับเพราะว่าเนื้อของตัวคุกกี้ค่อนข้างจะบางนิดนึงนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูคุกกี้แบบฝรั่งนะครับซึ่งพลมาปรับให้มีความเป็นไทยขึ้นโดยการใส่มะพร้าวลงไปและนี่ก็คือคุกกี้ที่พลขอตั้งชื่อไทยๆแล้วกันนะครับว่ากระเบื้องมะพร้าวโกโก้ครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
อาหารไม่ต่างจากวัฒนธรรมนะครับบางทีเราทำอาหารไทยเองเราก็มีกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งใช้ herb ใช้เครื่องเทศของเขาบ้างฝรั่งเองทำอาหารหลายๆ ครั้งก็มีกลิ่นอายของความเป็นเอเชียเข้ามามากมายทีเดียวแต่ที่สำคัญที่สุดของอาหารเราต้องบริโภคแต่อาหารที่สะอาดมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ